ไม่ โด ขอ ขอทำป่วย อ้าวไอ้เหี้ยกูตาย
อะไร อืมอะ เนี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย หนึ่งสองสามเริ่ม
กูน่าจะคุ้มกว่ามั้ง เฮ้ยโดนไอ้เหี้ย
ว้ายไม่โดน
ตายฮ่าฮ่า
ที่จะไปเอาอุ้ย
เออไม่เป็นไรมันดีไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยแรงจัง อ๋อมีไรอยู่ดู
ฆ่าเองได้ไหม
ไอ้เหี้ยเซเบอร์ไอ้เหี้ยนายเล่นเซเบอร์
เชิงก็ดึงไปดีมาตอนเนี้ย
มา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 ตรงนี้แหละ
ได้ไอ้นายกู
อืมไอ้ซัดนี่
เอาไอ้
ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้เหี้ย
เออ
ฝากเรามาไม่ครบปะ
โอ้อะไร
พี่นายนะผมอยู่นี่นะโดนลุมวิ่งมานี่เลย
เนี่ย
โดนลุมอ่ะ
โอ้
ตายมันตายมันตาย
เจ็บเลย
ตัวฆ่าบิ๊กบังใช่ไหม
ระวังระวังระวังที่ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มี skill
เดี๋ยวสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว ไม่ทัน
แม่ง skill มาช้าเกิน เออแม่งกูก็ ไปไม่ได้อ่ะ
ไล่แม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
กูแดดจนหมดแดดแล้ว
โอ้โหโคตรสูงอ่ะ
อืมไอ้สัตว์